สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Miss I สอง Channel นะคะ ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งค่ะ คุณจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆในช่องของเรานะคะ และถ้าหากคุณชอบคลิป ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ Miss I สอง Channel ของเราจะพาทุกท่านนะคะ ไปพบกับคลิปนะคะ ที่เกี่ยวกับหมายเลขโทรศัพท์ค่ะ ในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าคู่เลขอันตรายค่ะ ที่ห้ามมีในเบอร์โทรศัพท์ เจ็ด ตัวสุดท้ายกันค่ะ ลองสังเกตกันดูนะคะ ว่าในเบอร์โทรศัพท์ของคุณมีคู่เลขอันตรายแบบนี้อยู่บ้างหรือเปล่า แล้วใช้แล้วเนี่ยเกิดปัญหาเกี่ยวกับที่ทำนายไปบ้างหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สำหรับคู่เลขอันตรายที่ไม่ควรมีในเบอร์โทรศัพท์ทั้ง เจ็ด ตัวนะคะ ตัวแรกได้แก่ ศูนย์ศูนย์ ค่ะ ศูนย์ศูนย์ เนี่ยจะทำให้เกิดปัญหาเกี่ยวกับในเรื่องของสุขภาพนะคะ โรคที่ตรวจไม่พบโรคอะค่ะ เป็นคนที่อารมณ์ขึ้นลงเร็วนะคะ ขึ้นสุดลงสุดนะคะ เดาอารมณ์ยาก โรคส่วนตัวสูงค่ะ คู่เลข ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์ ค่ะ มักจะพบกับปัญหาชีวิตนะคะ ทุกรูปแบบค่ะ เดี๋ยวเจอปัญหานั้นนะคะ แป๊บๆมาเจอปัญหานี้อีกแล้วนะคะ มีแต่คนนะคะที่คอยนำเรื่องเดือดร้อนหาความเดือดร้อนมาให้ตัวเรานะคะ ทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นค่ะ มักจะมีศัตรูนะคะ แล้วก็มีบริวารไม่ค่อยดีนักนะคะ ระวังในเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงในรูปแบบต่างๆค่ะ หมายเลขต่อไปค่ะ สองศูนย์ศูนย์สอง ค่ะ จะพบกับปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมีความทุกข์กายทุกข์ใจนะคะ น่าชื่นอกตรมค่ะ ระวังในเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักนะคะ ระวังของหายค่ะ หรือว่ามีคนหยิบยืมของไปนะคะ เราไม่ได้คืน แล้วทำของหายอย่างนี้เป็นต้นค่ะ สำหรับหมายเลข สามศูนย์ศูนย์สาม ค่ะ มักจะพบเจอกับปัญหาสุขภาพนะคะ เป็นคนที่คิดมากค่ะคิดน้อยอกน้อยใจในโชคชะตานะคะ บางครั้งก็มีความดื้อรั้นวู่วามค่ะ ในเรื่องของความรักเนี่ยมักจะประสบปัญหาไม่ค่อยราบรื่นนะคะ มักจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งนะคะ ขัดคอกันอยู่เป็นประจำค่ะ สำหรับหมายเลข สี่ศูนย์ศูนย์สี่ ค่ะ มักจะเจอกับปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ แต่ว่าหมายเลขนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่มีความเก่งกาจในเรื่องของคำพูดคำจาค่ะแต่ว่าเป็นคนที่เวลาพูดออกมาเนี่ยดูมีความสุขนะคะ แต่ว่าภายในใจเนี่ยมีความทุกข์ค่ะ เป็นคนที่ถ้าหากว่าได้รู้ความลับของใครแล้ว แล้วก็เก็บความลับไม่ค่อยอยู่นะคะ ถ้าเกิดใครมาเล่าอะไรให้ฟังนะคะ สำหรับคนที่มีคู่หมายเลขนี้อยู่ในเบอร์โทรศัพท์นะ รับรองค่ะ ถึงคนอื่นแน่นอนนะคะ เพราะว่าคนหมายเลขนี้เนี่ยเขาเป็นคนที่เก่งพูดเก่งเจรจาค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเมาท์มอยเก่งสักนิดนึงนะคะ สำหรับหมายเลข ศูนย์ห้าห้าศูนย์ ค่ะ อาจจะพบเจอในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะ เพราะว่าหมายเลขนี้เนี่ยคนที่ใช้นะคะ มักจะเป็นคนที่ยอมหักไม่ยอมงอค่ะ และห้ามอยู่ในตำแหน่งรั้งท้ายเด็ดขาดเลยนะคะ สำหรับหมายเลข ศูนย์ห้า และ ห้าศูนย์ ค่ะ หมายเลข ศูนย์หกหกศูนย์ ค่ะ อาจจะพบเจอกับปัญหาที่เกี่ยวในเรื่องของสุขภาพเรื้อรังนะคะ หมายเลขนี้เนี่ยชอบความหรูหราค่ะ ทำให้ก็ต้องจับจ่ายใช้สอย ทำให้เงินรั่วไหลนะคะ ระวังในเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักค่ะ เป็นคนที่ใช้เงินเก่งนะคะ ระวังใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ เกี่ยวกับพวกการซื้อของ การจับจ่ายใช้สอยต่างๆค่ะ ระวังปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ มักจะเป็นคนที่คิดมากนะคะ ในเรื่องของเงินเงินทองทองค่ะ สำหรับหมายเลข ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ ค่ะ ให้ระวังนะคะ โรคเกี่ยวกับระบบประสาทค่ะ ระวังเกี่ยวกับคดีความนะคะ แล้วก็ความกดดัน การใช้ชีวิตอยู่บนความกดดันนะคะ แรงกดดันสภาพต่างๆ จากบุคคลรอบข้างนะคะ เพราะว่าคิดเยอะคิดมากนะคะ แล้วก็เวลาที่มีปัญหาอะไรนะคะ มักจะมีความคาราคาซังของปัญหาค่ะ จัดการไม่ได้เสร็จเรียบร้อยสักทีนะคะ มักจะคาอยู่แบบนั้นค่ะ สำหรับหมายเลข ศูนย์แปดแปดศูนย์ ค่ะ ให้ระวังนะคะ เพราะหมายเลขนี้เนี่ยชอบทำอะไรตามใจตัวเองค่ะ เป็นคนบ้าพลังด้วยนะคะ แล้วก็ดื้อรั้นค่ะ มีความหัวดื้อนะคะ ลุ่มหลงมัวเมาได้ง่ายนะคะ หลงผิดได้ง่ายในส่วนของอบายมุขต่างๆนะคะ ระวังโรคร้ายค่ะ ใจร้อน แล้วก็อุบัติเหตุค่ะ สำหรับหมายเลข ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ค่ะ ระวังปัญหาในเรื่องของสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะคะ ห้ามอยู่ในตำแหน่งรั้งท้ายเด็ดขาดเลยนะคะ ศูนย์เก้าเก้าศูนย์ ค่ะ สำหรับหมายเลข หนึ่งหนึ่ง ค่ะ เป็นหมายเลขที่อาจจะต้องแบกรับภาระหน้าที่นะคะ เพียงลำพังค่ะ มีภาระต่อสู้เหน็ดเหนื่อยนะคะ สับสนวุ่นวายค่ะ อาจจะพอใช้ได้นะคะ แต่ห้ามอยู่ในตำแหน่งรั้งท้ายค่ะ เพราะว่าหมายเลขนี้เนี่ยไม่ควรจะใช้ในระยะยาวนะคะ จะเกิดความสับสนวุ่นวายอลหม่านนะคะ ร้อนอกร้อนใจได้ค่ะ สำหรับหมายเลข หนึ่งสองสองหนึ่ง ค่ะ เป็นหมายเลขที่เหนื่อยนะคะ เวลาที่ทำอะไรไปเนี่ยเหนื่อยไม่คุ้มได้ค่ะ กว่าจะประสบความสำเร็จนี่แสนสาหัสเลยนะคะ มักจะมีปัญหาไม่ลงรอยกับคนรอบข้างค่ะ ขัดแย้งกันในเรื่องของความคิดเห็นต่างๆนะคะ อยู่บ่อยๆค่ะ สำหรับหมายเลข หนึ่งสามสามหนึ่ง ค่ะ หมายเลขนี้เนี่ยความรักไม่ค่อยแน่นอนนะคะ เป็นคนใจร้อนแปรปรวนค่ะ มีเกณฑ์ตกงานสูงนะคะ เพราะว่าชอบทำงานแบบกระโดดข้ามหัวคนอื่นค่ะ อาจจะถูกกลั่นแกล้งก็ได้นะคะ ในสายงานนะ ระวังในเรื่องของการทะเลาะวิวาทไว้ด้วยค่ะ สำหรับหมายเลขหนึ่งแปดแปดหนึ่งค่ะเป็นหมายเลขที่รวยไม่ทนจนไม่นานนะคะคือขึ้นสุดลงสุดค่ะมาไวไปไวนะคะบางทีตั้งตัวไม่ทันนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับคนรอบข้างนะคะโดยเฉพาะญาติพี่น้องค่ะระวังปัญหาอุบัติเหตุนะคะในเรื่องของความรักเนี่ยหวานอมขมกลืนค่ะ สำหรับหมายเลขสองเจ็ดเจ็ดสองค่ะเป็นหมายเลขที่มีบารมีล่วงหล่นนะคะแต่ว่ามักจะถูกทิ้งในยามแก่ค่ะคือในยามมีเนี่ยคนรายล้อมก็จะเยอะนะคะแต่เมื่อไม่มีขึ้นมานะคะก็มักจะถูกทอดทิ้งค่ะความรักพังทลายไม่ค่อยสมหวังนะคะระวังปัญหาในเรื่องของหนี้สินชักหน้าไม่ถึงหลังค่ะ สำหรับหมายเลขสามสามค่ะระวังอุบัติเหตุใจร้อนค่ะไม่ควรอยู่ในตำแหน่งสุดท้ายนะคะแล้วก็ไม่ควรใช้หมายเลขนี้ในระยะยาวด้วยค่ะ สำหรับหมายเลขสี่สามสามสี่ค่ะให้ระวังปัญหาที่เกี่ยวกับสุขภาพนะคะหมายเลขนี้เนี่ยเป็นคนที่ปากจัดปากร้ายค่ะความรักเนี่ยจะหายไปในพริบตาเลยนะคะระวังในเรื่องของคดีความค่ะอาจจะตกอยู่ในสภาวะกดดันจากคนรอบข้างนะคะหรือว่าสถานการณ์ที่ค่อนข้างกดดันค่ะ สำหรับหมายเลขสามเจ็ดเจ็ดสามค่ะให้ระวังเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะคะระวังปัญหาสุขภาพค่ะความรักพังค่ะการเงินติดขัดนะคะระวังในเรื่องของคดีความนะคะอาจจะแพ้ความแพ้คดีได้นะคะ สำหรับหมายเลขสามแปดแปดสามค่ะให้ระวังในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุนะคะคดีความความรักนะคะอาจจะถูกกลั่นแกล้งใส่ร้ายป้ายสีนะคะชีวิตมีแต่ปัญหาและอุปสรรคค่ะ สำหรับหมายเลขสี่แปดแปดสี่ค่ะเป็นหมายเลขที่ทำคุณไม่ขึ้นนะคะให้ระวังเรื่องที่เกี่ยวกับคดีความความรักเป็นแบบหวานอมขมกลืนค่ะมีแต่คนหวังผลประโยชน์จากตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นไม่ควรใช้หมายเลขนี้ค่ะ สำหรับหมายเลขห้าเจ็ดเจ็ดห้าค่ะเป็นคนที่หูเบาค่ะเชื่อคนง่ายนะคะมักจะถูกคนอื่นเนี่ยเอารัดเอาเปรียบอยู่บ่อยๆนะคะและมักจะมีปัญหากับคนต่างวัยค่ะสังคมแวดล้อมที่กดดันให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับความรักซ้อนซ่อนรักด้วยนะคะสำหรับหมายเลขห้าแปดแปดห้าค่ะหมายเลขนี้นะคะอาจจะเกิดความลุ่มหลงค่ะเห็นกงจักรเป็นดอกบัวได้นะคะระวังปัญหาสุขภาพค่ะอาจจะใช้ได้เป็นบางกรณีนะคะแต่ว่าไม่ควรมีตำแหน่งสุดท้ายแล้วก็ไม่ควรที่จะใช้ในระยะยาวค่ะ สำหรับหมายเลขหกเจ็ดเจ็ดหกค่ะเป็นเลขที่พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะคะความรักเนี่ยต้องเป็นรักแบบห่างไกลค่ะหรือบางทีเนี่ยก็อาจจะเกิดปัญหาเลิกลานะคะมีปัญหาหนี้สินชีวิตมีแต่อุปสรรคค่ะ สำหรับหมายเลขหกแปดแปดหกค่ะเป็นเลขแห่งความลุ่มหลงมัวเมานะคะระวังในเรื่องของการผิดศีลธรรมค่ะระวังเรื่องรักซ้อนซ่อนรักนะคะอาจจะใช้ได้ในบางอาชีพนะคะแต่ว่าไม่ควรใช้ในระยะยาวนะคะแล้วก็ไม่ควรที่จะเป็นเลขที่ปิดท้ายนะคะ สำหรับหมายเลข เจ็ดเจ็ด ค่ะ เป็นเลขแห่งความเครียดค่ะ ใช้ความคิดนะคะ ถ้าหากว่ามีปัญหาอะไรไม่ว่าจะเป็นทั้งเรื่องงานหรือเรื่องความรักเนี่ย คูณเพิ่มไปอีกสองเท่าเลยค่ะ สำหรับหมายเลขนี้นะคะ ต่อไปหมายเลข แปดแปด ค่ะ มีความลุ่มหลงมัวเมานะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอบายมุขความรักนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพนะคะ มีความเอาแต่ใจตัวเอง ดื้อรั้นดื้อดึงนะคะ ค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะ สำหรับคู่เลขอันตรายที่ห้ามมีในเบอร์โทรศัพท์ เจ็ด ตัวสุดท้ายค่ะ คุณมีเบอร์ไหนอยู่ในเบอร์บ้างหรือเปล่าคะ และพบเจอกับปัญหาที่เกิดขึ้นบ้างหรือเปล่า ถ้าตรงหรือไม่ตรงยังไงเนี่ย คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปได้นะคะ และถ้าอยากให้ทำคลิปแบบไหนเนี่ยก็คอมเมนต์กันใต้คลิปได้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คงต้องไปแล้วนะคะ ขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ